เอาแล้วตัวพี่หายไปไหนอะ <laughs> ทำไมหน้าตาไม่มีสีเลยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox กับ map Color or Die กันนะผมเย้ ว้าวโอเคครับผมทุกคนโอ้โหวันนี้ตัวพี่ไม่มีสีว่ะก็มันเป็นเกมสีใช่ไหมมาเดี๋ยวเราเล่นกันอะไรวะเนี่ยขาวเล่นจนจบเพื่อเปิดอ๋อ เล่นจนจบเหรอ อันนี้อะไรคลิกเพื่อเปิด โอ้สาดสีครับผมทุกคนวิธีการเล่นครับผมซ่อนทำไมอ่ะสีแดงกับสีแดง อันนี้ตายครับผมอ๋อตัวเราถ้าเป็นสีแดงไปซ่อนสีฟ้าอ้าวตัวพี่กลับมามีสีแล้วว่ะ <laughs> ตายครับผมหรือว่าด้านตัวเราไม่มีสีไปซ่อนสีฟ้าเหรอก็ตายใช่ไหมต้องสีไหนสีไหนกด E หยิบครับผมอ๋อ เอาละครับผม เราต้องไปซ่อนสีแดงใช่ไหมตอนนี้คุณสามารถเปิดประตูสีแดงและซ่อนได้ วิ่งได้ไหมอ่ะ มันวิ่งไม่ได้อ่ะทุกคนมันเดินได้อ่ะ ผีจะมาเหรอเฮ้ยมีแปรง กด E เพื่อหยิบมันเริ่มแล้ว เริ่มเลยวะ เจ๊เอ๋ ไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยมีอะไรซ่าๆมีอะไรซ่าๆไปแล้วครับผมหยิบแปรงครับผม โอเคมันเริ่มอะไรก็ไม่รู้ อันนี้สีม่วงคลิกเพื่อเปิดอ๋อถ้าเรามีสีแดงไม่ได้เว้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยสนุกดีครับผม เราต้องอยู่กับสีไปใช่ไหมเฮ้ยแล้วตรงนี้ไม่มีสีแดงเลยนะประเด็นอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยซ่าๆเหมือนผีมาโอ้มันเป็นเส้นทางครับผมทุกคน ทำครึ่งทางมากทีเดียวโอ้โหแล้วไอ้ชายคนนี้เขา มันไม่ถนัดอยู่แล้วไอ้เรื่องแผนที่อ่ะไม่ต้องหรอกครับผมชูเวฟถ้าเราลงไป เรายังไม่เจอผีโอเคเรามาถูกแล้วใช่ไหมเพื่อน เฮ้ย มันเป็นภาพซ่าๆโอ้โหมองไม่เห็นว่าเฮ้ยเจ้าผี แกเดินไปตรงอื่นเลยเจ้าผี เฮ้ยมันมาอีกแล้วโอ้เราต้องอยู่กับกำแพงไว้อะผม กำแพงอุ้ยอุ้ยเท้ามันมีแต่สีว่ะ มาดิ มาดิ จะเดินตามหลังแกเลยนะจะบอกให้ เฮ้ยเราต้องไปประตูสีแดงครับผม โอเค สาดไป ฟึบ เฮ้ยไขควงครับผมอ้าวดูเหมือนว่านี่จะสามารถเปิดท่อได้นะ แล้วอันนี้อะไรอ่ะ น่าจะมีอะไรที่พอจะช่วยได้ตรงนี้มันมีเหมือนอะไรกั้นอยู่ครับผมเป็นเหมือนอ๋อมันมีสัญลักษณ์บอกอยู่ให้ใช้ค้อนครับผมตอนนี้เราได้ไขควงแล้วเฮ้ยแต่ตัวเราไม่มีสีนะเฮ้ยอ๋อตรงนี้ใช้ไขควงได้ไปแล้วครับผมง่ายเกินเขาบอกโอ้โหง่ายเกิน เอาเรากลับมาตรงนี้ว่ามืดๆอีกแล้วว่า อะไรเนี่ยวันนี้เราจะไปถึงประตูไปเนี่ย เราก็เซียนเกม obby นะจริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะกับเกม obby เนี่ยโอ้โห โอ้โหแต่มันเล็กเหลือเกินครับผมจริงๆนะ <laughs> พี่ว่ามันเล็กเกินไปว่ะ เอ้ยย่าโอเคครับผมนี่เราได้แปลงเพิ่มครับผมต้องเก็บให้ครบ13ใช่ไหมเราได้สีส้มคุณสามารถเปิดประตูสีส้มและซ่อนบนผนังสีส้มได้ เราต้องกลับมาจุดไขควงอีกครับผมเพื่อเปิดถ้าเรามีสีฟ้าใช่ไหมไปครับผม แล้วผีมันอยู่แถวนี้ด้วยนะ นะเห็นไหม นี่สีส้ม แล้วประตูสีส้มมันอยู่ไหนวะ โอ้โห เดี๋ยว <laughs> กำแพงสีส้มมีน้อยจังอะ ไหนอะ โอ้ได้แปลงอีกแล้วครับผมอีกอัน เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราต้องหาประตูสีส้มแล้วกำแพงสีส้มโคตรน้อยอันนี้คือเขตปลอดภัยครับผมเข้าไปก่อนอ้าว ตุกกลับมาที่เดิมอ่ะ <laughs> โอ้ ยวนไปวนมากลับมาที่เดิมปะมี่ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผีมันอยู่แถวนี้ครับผมนั่นไง ฉันเห็นแกแล้วอ่ะ เฮ้ยมันมาเว้ยมันมา เอาละครับผมมันเห็นว่ะ <laughs> มันเห็นว่ะ ผีมันอยู่แถวนี้ หุยดีนะมีเพื่อนคนอื่นก็มาล่อเหมือนกันครับผม มันเฮ้ยมันโยกทางนู้นแล้วมันโยกทางนู้นแล้วมันมาหาฉันแล้ว <laughs> เอ้ยสนุกดีว่ะสนุกดีว่ะแต่เดี๋ยวนะฉันหากำแพงสีส้มไม่เจอนะเพื่อนนายช่วยอย่าเพิ่งไล่ฉันได้ไหมอ่ะฟึบฟึบทางนี้ครับผมมีไหมสีส้มโอ้ยมีแปลงครับผมเฮ้ยนี่ไงประตูสีส้มโอ้โห ตูก็ไปอยู่ไหนมาตั้งนานเฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้ยคุณไม่สามารถแอบบนกำแพงสีส้มได้อีกแล้วระวังโอ้ถ้าตัวเรากลับมามีสีปกติตอนนี้เราได้สีเหลืองครับผม yellow yellow สีเหลือง yellow ประตู yellow มันอยู่ไหนโอ้โหแค่หาสีส้มตูก็หายากแล้ว <laughs> เอ้ยมีแปลงว่ะเพื่อน โอเคครับผมตอนนี้เราได้7แปลงแล้วครับผมเฮ้ยเจอแล้วครับผมโอ้โหวิ่งหาตั้งนาน <laughs> ประตูสีเหลืองอยู่นี่โอ้โห หาตั้งนานไม่มีสีเหลือแล้วถ้าคือเราสาดสีใส่ประตูก็คือมันไม่มีเลยใช่ไหมอันนี้เป็นไม้เอ้ยเป็นเลื่อยครับผม เอาเลื่อยมาเลื่อยไม้อายา ผีมาเดินผ่านว่ะ โอเคครับผม เฮ้ยอะไรวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะเขาบอกให้ขึ้นทางนี้เหรอโอ้ obby อีกแล้วเหรอ นี่เก็บเป็น obby อีกแล้วกันเหรอ เอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยสุดทางครับผม แล้วมันให้ขึ้นไปไหนอะ ดูทางเชื่อมก่อนดูทางเชื่อมก่อน ทางนี้ไหมฟึบงี้ไหม แล้วมันสุดตรงไหนวะเนี่ยทางเชื่อม เฮ้ยตรงนู้นเหมือนจะมีข้างบนอยู่ครับผม โอเคงั้นเราไปทางนี้เลยงั้นเราไปทางนี้เลย ชูเวบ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 วุบ นู่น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 ข้างบนมีทางอยู่ครับผม เราต้องขึ้นทางกล่องไม้นี้ไปเรื่อยๆครับผม กล่องไม้หรือเปล่า <laughs> มันใช่กล่องไม้หรือเปล่าปะมี่เอาดีๆเอาดีๆมันกล่องไม้หรืออะไร ฟุบโอเคอย่าตกลงไปก็พอมันสูงเกินไปที่ฉันจะอยากกลับมาวิไอ้โอ้โห บอกว่ามันสูงเกินไปสำหรับการที่ฉันจะวิ่งใหม่อ่ะชึบโอเคฮึบ เราอย่าเก่งเราอย่าเก่งฟึบโอเค ฟึบโอ้โหมันน่าจะกระโดดข้ามไปได้ <laughs> โอเคครับผมตอนนี้เราได้แปลงแล้วแล้วก็สีเขียวกรีนครับผมอันนี้มันต้องใช้กุญแจ ครับผมโอเคออกทางนี้ก่อนใช่ไหมเอารถสีเขียวอยู่ไหนอะมันเห็นเราแล้ว <laughs> เฮ้ย ดูมาเดินดูมาเดิน <laughs> แล้วเราจะไปหาสีเขียวที่ไหนวะ เหมือนมันเห็นเราเลย พยายามไล่เพื่อนอยู่ครับผม ฟึบเราเข้าทางนี้ได้โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่สีม่วงอีกแล้ว ทางเดิม วนไปวนมากลับทางเดิมโอ้เพื่อนสีแดงกันเต็มเลยครับผมแสดงว่าเพิ่งมาเฮ้ยสีเขียว เฮ้ยมันไล่เราปะวะเมื่อกี้สีเขียวโอเค อะไรวะเนี่ยคุณใช้สีทั้งหมดบนประตูนั้นรู้อันนั้นรู้อยู่เพื่อน เราได้แปลงกับสีอ้าวสีเขียวอ่อนบนกำแพง <laughs> รู้ไหมว่าพี่ใช้เวลาในการเล่นเกมนี้เนี่ยน่าจะนานมากครับผมในการวนหาเนี่ยมันต้องตัดต่อเท่าไหนล่ะเพื่อน จูเอฟจูเอฟนั่นไงโอ้โห พี่เขาหาไปเถอะสีเขียวอ่อนอยู่ไหนโอ้โห ตัวว่าแล้วหาตาม แล้วมันไม่จำเลยนะว่ามีสีเขียวอ่อนอยู่ในห้องคือพี่หาตามไอ้กำแพงไปหมดเลยเว้ยแล้วก็ไม่เจอครับผมหาตั้งนานอ่ะโอ้โหนี่เลยครับผม การที่มันไม่เคยจำเลย <laughs> โอเคครับผมตอนนี้เราได้บล็อก ของเล่นดูเหมือนว่ามันพอดีกับที่ไหนสักแห่งโอ้ยบล็อกของเล่นครับผม พี่พอจะจำได้ละ บล็อกของเล่นที่เราเพิ่งเปิดประตูไปเอ้ยเราไม่มีสีนี่หว่า ตอนนี้ตัวเราไม่มีสีแล้วนี่หว่า แล้วเราวิ่งอะไรเอ้ยอะไรเนี่ย อะไรวะ เอาใช้เลื่อยได้ด้วยเอ้ยอันนี้มันเป็นทางลับเหรอ เนี่ยสีมันเหมือนไม่ติดกันครับผม เฮ้ยผีมา ผีมาแล้วผีมาแล้วโอ้โอ้ฉันต้องเข้าห้องสินะฉันต้องเข้าห้องสินะโอ้ทางตันโอ้ มีทางตันด้วยโอ้โอ้ เฮ้ยโดนจับทีเดียวตายเลยเหรอ คือเราต้องเล่นใหม่เลยเหรอถามจริง โอ้โหเพลิดเพลินแล้วครับผมตอนนี้ ไอ้เจ้าผีบ้าที่เกจับฉันทีเดียวตายเลยเหรอหรือฉันลืมกดเมื่อกี้ ฉันน่าจะลืมกดใช่ไหม ไปแล้วครับผม เดินไป เล่นใหม่ เหมือนว่างทำตัวเหมือนว่างครับผมเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วครับผม โอ้โห ใช่ไหมเอาไม่ได้ว่ะทุกคนเอาได้ว่ะโอ้ลืมคลิกโอ้โห โอเคครับผมสีน้ำเงินมาแล้ว สีน้ำเงินมาแล้วสีน้ำเงิน โอ้โหเกมนี้นะเธอเฮ้ยเล่นมันไม่นานไม่ยากหรอกแต่แบบ <laughs> หลงทางดีนี่โอ้โหไกลเลยครับผม ไม่รู้หลงจากไหนสู่ไหนนี่ไงโอ้โห หาไปเจอประตูสีน้ำเงินโอ้น้องได้เลื่อยแล้วเอาเลื่อยจากตรงนี้โอเค กำลังอยากจะตัดไม้ <laughs> เดี๋ยวนะแล้วประตูตัดไม้ตรงไปอยู่ตรงไหน เฮ้ย มันบั๊กเข้ามาได้ไงวะ เฮ้ย เพื่อนตุยเลย <laughs> มันบั๊กเข้าไปได้ด้วยทุกคนเห็นไหมเห็นกระตาครับผมเฮ้ยโอ้โห วิ่งมาตั้งนานเพิ่งเจอห้องเลื่อยอยู่นี่โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห ตัวหาห้องเลื่อยมาตั้งนานไอ้บ้าเอ้ย <laughs> พี่หานานมากจริงๆอะไรวะเนี่ยเอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> กระโดด <laughs> ยังอื่นๆกับห้องเลื่อยอยู่ครับผม ล้วงเลยกระโดดทีเดียวล้วงเลยเออว่ะเฮ้ยหานานจัดจริงๆอ่ะพี่หาจนแบบโอ้โห โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงวะ ไอ้มันไม่จำทางแล้วนะเอาแล้วเราเอาแผ่นไม้มาทำอะไรอ่ะ โอเคครับผมตอนนี้ขาดแค่อีก2ครับผมแปลง ประตูสีม่วงบนกำแพงม่วงปะเนี่ยตัวเราเนี่ย ม่วงปะวะ ม่วงสิ <laughs> ฉันสีม่วงนะเว้ยฮะสีเหลือง yellow <laughs> อันนี้ก็ทางลับอีกแล้วครับผมใส่ของเล่นนะอันนี้โอเคครับผมนี่ไงสีม่วง สีม่วง violet โอเค โอเคอะไรเนี่ยอะไรมันเป็นกำแพงครับผมบอกอะไรโอ้ยมีแปลงด้วย โอเคหุ้ยเหลือแค่อันเดียวครับผมอีกสักสองสามอะไรเหลืออีกอันเดียวเพื่อนโอ้ แผ่นไม้เอามาวางตรงนี้โอ้โหคุณฉลาดครับผม <laughs> โอ้โหตูต่อตั้งนานแม่ว่าบอกตูฉลาดเราควรจะไปทางเดิมไหม เราควรจะไปทางเดิมดีกว่าครับผม เพื่อความปลอดภัยค้อนจำได้อยู่มันต้องไปทุบกระจกแต่นั่นติกระจกมันอยู่ไหนอะอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหมันดักเฮ้ยเดี๋ยว ห้องนี้มันรอดได้ครับผมมันบั๊กฮะ อันนี้ปะวะเอ้ยเจอแล้วนี่ไงครับผมห้องค้อนโอ้โห ได้เวลาค้อนเขาบอก <laughs> โอเคครับผมอีกสีเดียวเท่านั้น บนกำแพง ถามว่าฉันจำได้ไหม ฉันก็จำไม่ได้หรอก <laughs> ฉันต้องไปเริ่มที่ไหนล่ะ จุดเริ่มต้น โอเคครับผมอย่างน้อยตัวเราถ้าเกิดมีสีอยู่มันก็ยังดีครับผมใช่ไหม เนี่ยมันมีแบบเนี้ยมันก็ยังพอแบบแอบกำแพงได้ครับผมแต่ถ้าไม่มีสีอะ เฮ้ยโอ้โห นี่มันจะตามมาเขตปลอดภัยเลยเหรอเนี่ยถ้าไม่มีสีมันก็แบบไม่มีที่แอบไงต้องวิ่งหาช่องเท่านั้นครับผม มาเหลือแค่สีชมพู Pink powder เอาไม่ใช่อันนั้นมันแป้ง เฮ้ย นี่เห็นไหมเนี่ยฉันสี pink นะเว้ย <laughs> เฮ้ยทำไมมันไม่ยอมไปไหนแล้วทีอะ ดูมันดิโอ้มันไล่เพื่อนอยู่ <laughs> มันไล่เพื่อนครับผมเพื่อนแอบตามสีอยู่ เฮ้ยกูจะแวบ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วอุ้ยเพื่อนตุย โอ้โหเพื่อนถ้าไม่แอบตามสีนี่ตุยนะ ชูเวฟ ได้เวลาซูเปอร์ฮีโร่หาประตูก่อน ฟวบแช่เขาให้ สีชมพูพี่รู้สึกว่าสีชมพูจะต้องเรียด ขอบไปก่อนชเวฟ ชเวฟ สีชมพูจะต้องเลียดขอบไปก่อนนี่ไงเจอแล้วครับผม โอ้โหได้กุญแจแล้วกุญแจต้องไปห้องนั้น จำได้แล้วกุญแจต้องไปห้องที่มันเป็นแบบลวงตาโอเคครับผมได้กุญแจแล้ว รู้กุญแจมาให้ข้าเสียบซะดีๆแปลงงานสุดท้ายเรียบร้อยครับผม คุณมีพวกเขาทั้งหมดบางสิ่งควรจะเปิดห้องสุดท้ายห้องสุดท้ายเดี๋ยวมันต้องล็อกกำแพงไปครับผมห้องที่มีแบบว่าไม้ครบ13อัน เฮ้ยนี่ไงใช่ไหม โอ้โห ใช่ครับผมมันเปิดให้เองเลยวู้ฮู้ อะไรวะเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยอะไรขาวๆขยึกขยือ <laughs> อะไรขาวๆขยึกขยือ เฮ้ยถ้ามองดีๆมันเป็นรูปนี่หว่าทุกคน อันนี้รูปอะไรอ่ะอ๋ออันนี้รูปหัวใจครับผมโอเค อันนี้เป็นรูปหน้า อะไรวะ <laughs> หน้ายิ้มเหรอใช่ไหม อันนี้มองเป็นรูปยิ้มเหรอ อันนั้นเป็นรูปหลอดไฟครับผม อันนั้นขยึกขยืออ่ะ มองไม่ออกอันนี้เป็นต้นไม้ครับผมใช่ไหม ว้าว สวยงามศิลปะจัดๆครับผมไม่มีอะไรวางอยู่เดี๋ยว อันนี้เป็นรูปบ้านครับผมฮ่าเป็นไงอ่ะโอ้ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บอะไรอะถังสุดท้าย เพื่อไปถึงจุดจบคุณต้องหาจุดเริ่มต้นจ้ะ <laughs> นึกว่าจบแล้วเพื่อไปถึงจุดจบคุณต้องหาจุดเริ่มต้นโอ้โห ตูต้องวิ่งอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคครับผมยาวๆไปฮะจริงๆแล้วมันมีชีวิตเดียวเองครับผมแบบว่าตุยก็ต้องเล่นใหม่นะแล้วตอนแรกพี่ต้องไปเล่นใหม่ตอนนั้นโอ้โหโคตรเสียเวลาหาเขตปลอดภัยใช่ไหมเพื่อน เราจะล้อขวาไป ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวพี่จะออกไปทางเขตปลอดภัยถูกไหมเนี่ย ครับผม รอบท้ายเฮ้ย มันไล่เพื่อนอยู่ มันไล่เพื่อนอยู่เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาผมแฟบ โอเคซิกแซกหลบแป๊บแป๊บไม่ใช่ทางนั้น ทางนี้มันมาเหรอ เฮ้ย มันกินเพื่อนไปแล้ว พี่ว่านะ <laughs> เราไม่ควรมาจุดนี้ เราไม่ควรมาอยู่จุดนี้เลยโอ้โหมันมาแล้ว เอายังไงดีล่ะ นี่แกเห็นฉันใช่ไหม โอ้โหฉันจะโยกขวาไปแล้วนะเพื่อน โยกขวาก็ไปเจอมันสิใช่ไหมเอาละผมตอนนี้วิ่งสู้ฟัดแล้วฮะมาเดี๋ยววันนี้เราจะวิ่งออกไปครับผม ช่วยครับ ช่วยครับช่วยครับทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ เอาละครับผมหาจุดทางออก มา วิ่งแบบนี้ครับผม first person ไปเลย เฮ้ย เหมือนเราวกว่ะ เหมือนเราวกว่ะทุกคน นี่ไงเขตปลอดภัยวู้ฮู้ถึงแล้วครับผมเย้ นี่จุดเริ่มต้นใช่ไหม โอ้โหขาวเล่นเกมจนจบเพื่อเปิดอันนี้อะไรหนีเพื่อปลดล็อกคืออะไรวะ เราไม่ได้ออกทางนี้เหรอเรียกร้องอ๋อ เรียกร้องคืออะไรอ่ะ <laughs> เรียกร้องคืออะไรอ่ะ โอ้โอเคครับผมเนี่ยเหรอทางข่าวครับผมเล่นจนเกมจบเพื่อเปิด เนี่ยเหรอโอ้คุณหนีไปได้หรือคุณทำประตูสี่เหล่านี้คืออะไรโอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็ต้องจบไปครับผมกับ Color or Die ครับผมเย้ ว้าว ว้าวครับผมตัวเกมจริงๆอ่ะถ้าเล่นจริงๆมันไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับผมแต่เล่นตอนนี้พี่เล่นเป็นชั่วโมงเลย <laughs> เพราะอะไรครับผมเพราะหลงทางครับผมโอ้โหยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ไอ้ชายนักหลงทางคนนี้ด้วยนะครับผมเพื่อ มันเล่นเกมอะไรแบบนี้มันเล่นนานจัดๆครับผมก็ยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมทุกคนบ๊ายบาย นานเกิน